สำหรับวันนี้ก็อยจะขอ,อนำเอาเรื่องบุปกรรมของพระสาวกทั้งหลายมีพระอากสา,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 าวกเป็นต้นมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการศึกษาสำหรับประวันนี้ไปจบลงตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งอากษสาวกทั้งสอง คือพระโมคคันลาและพระสารีบุตรครั้นมาแต่งตัง้งพระอักสาวกแล้วก็ปรากฏว่าบรรดาภิสุที่เป็นปุตุชนยังยงหนานั่นไปด้วยกิเลสพากันติเตียนอ,องค์สมเด็จพระบรมโลกเชิเห็นว่าการแต่งตั้งอักษาวกทั้งสองด้วยการเห็นแก่นหน้ากัน แต่ความจริงองค์สมเด็จพระพุทธกวันจะมีกิตอย่างนั้นก็หาใหม่ <c oughs> ในเรื่องการถูกกินทาว่าร้ายติเตียนนี้ก็ขอท่านทั้งหลาย <c oughs> โปรดระลึกนึกถึงไว้เสมอว่ามันเป็นโลกธรรมถึงแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดี สมเด็จไปจินสียังไม่พ้นการนินทาคากว่าท่านหลายจะโดนแบบนั้นเข้าบัางการฟังขอถือว่าเป็นการฟังเพื่อการศึกษาจงตำนำดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญว่าสมเด็จพระบควันมีพระมหากรุณาที่คุณถึงอย่างนั้น พระองค์ก็ยังไม่พ้นการนินทาจากปากของพระด้วยกันหากว่าท่านหลายโดยการนินทาว่าร้ายเขาบ้างก็จงนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวไว้ว่าเรายังไม่ดีเท่าพระพุทธเจ้าเราจะหลีกเลี่ยงการนินทาว่าร้ายไม่ได้เหมือนกันถ้าพบการนินทาว่าร้ายขึ้นมาเม,มื่อไรก็จงคิดว่า นาถิโลเกอนินทิโตที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกหากว่าเราถูกนินทาว่าร้ายก็ต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาเมื่อทราบว่าพระทั้งหลายนินทาพระองค์พระองค์ก็ไม่ยัก,กรธกลับโปรดเล่าถึงบุพกรรมของบุคคลทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอกาการสาวกทั้งสองว่าท่านทั้งสองนี้ที่พระองค์ทรงแต่งตั้งไม่จะเห็นแกันหน้าบุคคลโดยสมเด็จพระทศพลบรมศาสดาถึงมโนโปฏิทานความปรารถนาที่เรียกกันว่าอธิฐานบารมีเป็นสําคัญดันั้นท่านทั้งหลายมาปาฟังเรื่องนี้แล้วจงจําไว้ใส่ใจไว้เสมอ ว่านินทาประสองสาการนินทาและสันเซินเป็นธรรมดาของชาวโลกที่จะหนีไม่ได้เมื่อมันหนีไม่ได้เราก็ไม่หนีเราทำยังไงถ้าไม่หนีก็คิดว่าใครอยากจะน,นินทาก็นินทาไปตามอัิยาศัยบุคคลผู้มีใจเลวแ้่คนตามตามปกติคนที่เขามีใจดีเนี่ยเขาไม่นินทาใคร ดูองสมเด็จพระจอมไตรบรมมาสาสนาแลรพระรหันต์ทั้งหมดมัรดาพระสาวกาข้อองสมเด็จพระบรมสุคตท่านไม่นินทาใครถ้าจะว่าเจติก็ว่ากันตรงๆงไม่มีการนินทาว่าร้ายจะนั้นคนนินทาจริงเป็นคนเลวเมื่อเราเห็นว่าเขาเลวเราก็ไม่พยายามเลวด้วย ไม่ช่วยเราให้ประสงค์ความเลวเข้ามาเป็นสองฝ่ายเมื่อเขาอยากจะเลวเให้เลวไปฝ่ายเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยหมดเรื่องกันตอนนี้ไปเขามันดาท่านหลายฟังเรื่องราวพระองค์สมเด็จพระทรงทันต่อไปต่านรัมบาลีได้กล่าวว่ามะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า ฟังบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนินทาทราบด้วยอำนาจที่ประโูติยานสมเด็จพระพิจิตามานยินดทรงเสด็จมาแล้วก็ทรงประทับนั่งในระหว่างที่พระทั้งหลายนั่งคุยกันกำลังนินทาอยู่สมเด็จพระบรมครูยินดทรงตรัสว่าพิเทเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลาย พวกเธอพูดสนทนากันในเรื่องอะไรกันนี่ความจริงพระองค์ทรงรู้แล้วแต่ว่าเป็นมีสัยข้องสมเด็จพระบรมทิพแก้วจะต้องทรงตรัสอย่างนี้เสมอบรรดาพิสุดนั้งหลายเ่านั้นยินด้กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าพูดกันเรื่องนี้พระพุทธเจ้าข้าหมายความว่าปรารบเรื่องการแต่งตั้งอาคาสาวกแต่ความจริง จะว่ากันไปพระผู้นั้นท่านก็ดีเหมือนกันเมื่อสมเด็จพระพักตวันถามท่านก็พูดตรงตรงนี่ก็มีทั้งความดีและความชั่วเรียกว่าความชั่วก็มีความดีก็มากสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าจึงได้ทรงตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุทธังหลายการที่พวกเธอกล่าวอย่างนั้น ยังไม่ตรงตามความจริงที่เราตั้งแต่งตั้งตำแหน่งอากศาศสาวกท่านเราจะตั้งให้ตำแหน่งแก่บรรดาบุคคลทั้งหลายได้ท่านทั้งสองนี้จะถือว่าเป็นการเห็นแก่หน้ากันมันนั้นไม่ได้ท่านนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งสองนี้เพิ่งมาไม่จะถือว่าเราเห็นกับฐานะในฐานะที่ท่านทั้งสองเป็นลูกมหาเศรษฐีก็ไม่ได้ ว่พ,พ,พ,พระอรหันต์ทั้งหลายที่อยู่ในสำนักของเรานี่เป็นลูกมหาเศรษฐีทั้งหลายคนองค์สมเด็จพระพุพทธสัพพนยในทรงตรัว่าเราไม่ได้เลือกให้ตำแหน่งแก่วิสุใหม่แต่แต่ว่าการให้ตำแหน่งที่ตนต,น,ตนจะพึงปรัดถนาแล้วนั่นมีอยู่นั่นและวิสุเหล่านั้นก็ทน,น,นทัญญาโกณทญญะ เมื่อถาวายทานเนื่องด้วยข้าวอันเลิศได้เก้าครั้งนี่ข้ามหน้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นี้ก่อนถอาห่ย้อนใหม่นิดเราหาเลือกให้ตำแหน่งแกบรรดาพิสุใหม่ไม่แต่ถ้าเราได้ให้ตำแหน่งที่ตนตนที่ท่านหลายเหล่านั้นปรารถนาและปรารถนาแล้วเพราะว่าอย่างนั้นแกพิสุเหล่านั้นก็ท่านัญญาโกนทัญญา เมื่อถวายทานด้วยข้าวกล้าอันเลิศเก้าครั้งในคราวข้าวกล้าครั้งหนึ่งหมายความในคราวที่หน้เาเขาหวานข้าวกล้านะจํารู้จักไหมเธือเขาหวานคราวข้าวเขาไว้เป็นเป็นพืชเพื่อจะนําไปดํานาปลูกเห้เป็นต้นข้าวใหญ่ในอนาใหญ่เขาเรียกว่าข้ากล้าในครั้งหนึ่ง ก็หาได้ปรารถนาตําแหน่งอากาสาวกใหม่แต่ได้ปรารถนาเพื่อการแทงตลอดความเป็นอรหรันอันเป็นทำเลิศแก่ก่อนคนก่อนภาษาวกทั้งหมดนี่หมายความว่าท่ายากนทัญญะในเวลาจะหวาเข้ากล้าลงไปก็ถวายทานเวลาข้าวท้องขึ้นมาก็ถวายทาน เวลาข้าวมีรวงก็ถวายทานเวลาข้าวเกี่ยวได้ก็ถวายทานนำข้าวเข้าลานก็ถวายทานลวกข้าวเสร็จนำข้าวเข้ายุ่งก็ถวายทานแต่การถวายทานเมื่อการแรกนานี่ท่านตั้งมโ,มโนนิพพานในทานปาตถนาไวรว่วาถ้าหากว่าจะบรรลุพระสมัมมาจารย์บรรลุไปอรหันต์เมื่อใดก็ขอให้เราได้บรรุก,ก่อนเพื่อนก่อนบรรดาภาษาวกทั้งหลาย นี่เป็นความหมายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสันดาทรงตรัสแล้วบรดนท่านกล่าวว่าพิสุทธิ์ทั้งหลายบรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายยิงกลับทูลถามว่าเมื่อไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดา,สดาก็ทรงย้อนถามว่าพวกเธอจะฟังหรือพิสุทั้งหลายเหล่านั้นก็จัดนั้นก็ตอบกลาบทูลว่าอยากจะฟังพระเจ้าค่า เป็นอันว่าตอนนี้ฟังความปรารถนาตาั้งมโนปฏิทายของพระัญญาโกลัญยะก,กันก่อนตามพระบ,บาลีตามลำดับสมเด็จพระบรมศาสตร์สันดาจึงตัดว่าพิเกเวดูก่อนทั้งพิสุทั้งหลายแต่กลับนี้ไปอีกเก้าสิบเอกับถอยหลังเข้าไปมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ทาทรงพนามมาวิปัสสี ถ้าเด็กขึ้นแล้วในโลกในการนั้นกระดุมพีพี่น้องสองคนคือมหากานคนหนึ่งและแกจุลกาญคนหนึ่งให้หวางข้าวในไร่สารีไว้มากต่อมาวันหนึ่งจุลกาญผู้เป็นน้องชายเข้าไปในไร่ข้าวสารีจึงฉีกข้าวสารีที่กำลังท้องต้นหนึ่งมาแล้วชิมดู เห็นว่ามีรถอร่อยมากเขาปรารถนาจะถวายปรารถนาจะถวายสาลีข้าวผัทานเถยดเขาปรารถนาจะถวายข้าวสาลีที่กําลังท้องแต่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขอย่างนี้เขาต้องเรียกว่าทําข้าวยาคู จึงเข้าไปหาพี่ชายที่มีนามว่ามาหาการและพูดว่าพี่ฉันจะฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้องต้มให้เป็นของควรแกองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าแล้วตวายฐทานพี่ชายกล่าวว่านี่เจ้าพูดอะไรเนอเอ๋ยการอันที่ควรจะฉีกข้าวสาลีที่กำลังท้องทําทานไม่เคยมีมาแล้วในอดีต และก็จะไม่มีในอนาคตเจ้าอย่าทำข้าวให้เสียหายสิเลยท่านจุนในการจะไม่อ้อนวอนพี่ชายแล้วแล้วเราเ่าท่านพี่ชายจึิงพูดกับเขาว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ต้องแบ่งนาออกเป็นสองส่วนส่วนของเจ้าเจ้าทำส่วนของพี่เจ้าอย่าแตะต้อง จงทําส่วนที่เจ้าปรารถนานั้นในนา,นา,นาที่เป็นส่วนของตนทํายังไงก็ตามใจเธอเป็นนั้นว่าพี่ไม่ได้มีศรัทธาด้วยแต่น้องมีศรัทธาแบ่งนากันคนละครึ่งผลในนา,น,านะไม่ใช่แด่งแมงเนื้อนา,นาเมื่อท่านจุนรายการได้รับบัญชาจากพี่อย่างนั้นก็บอกว่าดีแล้วก็าพากันแบ่งนากันคนละครึ่งตอนนี้ก็ได้ของ เมื่อแบ่งนากันแล้วก็ขอแรงขอแรงมือกับบรรดาบุรุษที่เป็นอาอะไรหมายคว่าขอแรงคนเป็นนันมากาพรรคพวกช่วยกันขี่ข้าวสาลีที่กำลังท้อง <c oughs> เมื่อได้ข้าวสาลีที่กำลังท้องมันเป็นน้ำนะตอนนี้ยังไม่เป็นเม็ดให้เคี่ยวเป็นนม จนค้นปรุงด้วยเนยใสและน้ำผึ้งและน้ำตาลใส่กรวดถวายแด่บรรดาพิสุสงมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขในการที่ทรงเสร็จพัฒกิจในคราวนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าก็ดีบรรดาประสงค์ก็ดีฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านยิงกระได้กราบทูลว่าข้าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานอันเลิยของข้าพระพุทธเจ้านี้จงเป็นเพื่อไปเป,เป็นไปเพื่อความแทงแตลอดทำอันเลิศก,ก่อนกว่าบรรดาสาวกทั้งปวงนี่เป็นนั้นว่าเวลาท่านถวายทานถวายทานเสร็จพระพุทธเจ้าฉันเสร็จท่านก็ตั้งมโนปฏิทานบอกว่าต่อไปถ้าข้าพระพุทธเจ้าเจเป็นอรหันต์กับเขา อขอได้เป็นพระหัต์ก่อนใครทั้งหมดเรียกว่าต้องการเป็นลูกหัวปีกละไม่ต้องการเป็นลูกรุ่นน้องต้องการเป็นพี่ใหญ่สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาทรงพระนามพระวิปัสสียังได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าขอความปรารถนาของเจ้าจงเป็นไปตามนั้นเถิด นี่ภาษาบาล,ลีท่านบโอกว่าเอวังโหตุจะแปลยังไงก็ได้จะแปลว่าขอความปรารถนาของเจ้าจงเป็นไปตามนั้นหรือว่าขอเจ้าจงมีความปรารถนาสมหวังตามที่ตั้งใจจะว่าเป็นภาษาไทยยังไงก็ได้เมื่อองค์สมเด,ด็จพระจอมไตรให้พรแล้วก็ได้ทำการโมทนาเขาไปนาตรวจดูอยู่ เห็นนานหนะแน่นหนาไปด้วยข้าวสาลีแต่ความจริงเขาฉีกข้าวสาลีมาทั้งเยอะไปข้าวที่กาลังเป็นน้นํานมก็เยอะด้วยถ้วยกวยได้จานมันก็ล่อข้าวเข้าไปเยอะเสียต้นข้าวไปมากแต่ถ้าว่าเวลาที่จะไหวทันแล้วกลับไปดูใหม่ต้นข้าวมันก็แน่นหนา,นานกว่าเดิมเข้ามาเป็นช่อช่ๆในานานทั้งสิน้น ได้ปีติห้าปีติห้าคือขุตกาปีติมีการสังคนพองสยองเกล้าวีว่ก็เรียกเป็นเรียกว่าปีติอย่างน้อยแล้คณิกาปีติชั่วขณะหนึ่งโอกันเนี่ยคณิกาปีติน้ําตาไหลเนะชั่วขณะหนึ่งโอกันเดกาปีติได้ไปเป็นพักพักอร่างกายโครงไปโครงมา อุเพงคาปีติตัวลอยขึ้นอย่างโลดโผนพรนาปีติมีอาการทราบสานจำการปีติห้าไว้ในครับนี่ความชื่นใจของเขาหนีใจที่ข้าวที่เขาเกี่ยวไปทั้งมากมันกลับเต็มขึ้นมาได้ยิางอัศจรรย์เพระบุญที่เขาให้ทานด้วยเจตนาดี เป็นอันว่าเมื่อได้ปีติห้าแล้วจึงคิดว่าเป็นลาบของเราหนอเถึงหน้าเข้าเมาก็ได้แต่ไหวทานอันเลิศจะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามีประสงค์เป็นประทานมีประสงค์เป็นบริวารและได้แต่ไทานอั้นเลิศได้ข้าวอย่างเลิศเพรอมไม่ได้ชาวบ้านทั้งหมดหน้าเกี่ยวได้ถตาไวทานอันเลิศในเวลาที่เกี่ยวข้าว คราวที่ทําขเนตก็ได้ถวายทานเป็นส่วนในการทําขเนตรู้จักขเนตมันก็รับขเนตที่หมายความว่าเขาเกี่ยวเอาสังข้าวเข้ามาแล้วก็บิดให้เป็นเกลียวคล้ายเชือกแล้วก็ไปมัดฝอยข้าวอย่างนี้เขาเรียกว่าขเนตชาวนาพอจะชาวพอจะรู้จักแต่ท่าน,กกนดี่กาลังฟังอยู่อาจจะไม่ใช่ชาวนาอาจจะไม่รู้จักคำว่าขเนต ขาเนตอย่าลืมว่าเอาสังเข้ามารวมกันแล้วส้ักเก้าต้นสิบต้นแล้วก็บิดบิดบิดคล้ายๆกับเชือกให้เป็นเกลียวแล้วก็ไปมัดฟ้อนข้าวเขาเรียกว่าขาเน็ตในคราวมัดฟ้อนเป็นต้นเพื่อมาอย่างนั้นก็ได้จะไววทานนั้นเป็นส่วนอันเลิศในคราวกนในคาที่มัดฟ้อนนั่นเองแล้วก็ถวายทานส่วนอันเลิศในขณะที่นำข้าวเข้าลาน ถาวายทานนี้เป็นส่วนอันเลิศในขณะที่ทำข้าวเข้าหลอมคือกองข้าวถาวายทานเลิศในเวลาเที่ยวข้าวเข้ายุ้งเข้าช้างเป็นอนวุวาท่านจุลการได้ถาวายทานอันเลิศรวมเก้าครั้งในการทำนาครั้งเดียวเยอะจำให้ดีนะผมเองก็เช่นเจจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ต้องไล่เบีย้ยกันให้ดีเพราะน้ว่าทําทุกครั้งทุกจุดขณะที่จะได้ข้าวจะมีผลในคราวอท้ากล่าวว่าในหน้าข้าวคราวหนึ่งเขาจวาหวทานเก้าครั้งด้วยการปรารถนาอย่างนี้ที่แห่งข้าวเขาถือเอาแล้วแล้วได้เต็มดังเดิมทุกๆครั้งไป เป็นอนุว่าการถวายทานครั้งหนึ่งของที่สูญเสียไปคือข้าวเนะ่ะมันกลับเต็มขึ้นมาตามเดิมมันไม่เ่้งเริ่มน่ายขบวนญ,ญาธิการเป็นกล่าวว่าข้าวกล้าเด้งอกงามสมบูรณ์ขึ้นอย่างยิ่งยิ่งทํายิ่งข้าวยิ่งมากยิ่งทําข้าวยิ่งงามยิ่งทําผลยิ่งมันเกิดแต่นกล่าวต่ว่าเชื่อว่าทำนี้ย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤตรริธทม สมดังพระบาลีที่กล่าวว่าทำแลย่อมรักษาผู้ปกมีปกติประพฤติธรรมทำที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้อย่างนี้นี่เป็นนั้นว่าเรื่องราวของพระัญญากณทัญญะยังไม่หมดหนะแต่งกล่าวว่านิสงในธรรมนี้เขาประพฤติดีแล้วผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติย่อมไปสู่สุคติ ดังนั้นทันญญาโกนัญญาปราถนาเพื่อการแทงแดนหลอดทำมันเลิศก,ก่อนพระทั้งหลายทั้งหมดจึงได้มีโอกาสและเขาได้โอกาสได้ให้จะไยทางเก้าครั้งในการมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามวุนิปัสสีด้วยเหตุดังนี้อันหนึ่งในการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าพระปฐมมุตระในของสาวดีนคร ไม่ที่สุดแสนให้กลับนี้ไปเขาก็ได้ถวายทานเจ็ดวันแล้วหมอดลงแทบบาทสมูหรือแทบท้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตต่งปรารนนาไว้เพื่อการแทงตลอดตามันเลิศก่อนบุคคลอื่นทั้งหมดนี่เป็นอันว่าในชาติต่ตอมาก็ปรากฏว่าทานยากลทัญญะ เมื่อพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบัญนามว่าพระบุมุตระความจริงก่อนหน้านั้นอีกนะคราวแรกที่กล่าวมานั้นถอยหลังจากกลับนี้ไปเก้าสิบเอกลับแล้ว่าในสมัยพระวิปัสสีทศพลแต่ว่าก่อนหน้านั้นถอยหลังไปประมาณแสนกับพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงบัญนามว่าพระปฐณฑุมุตระ เขาจะไหวทานเจ็ดวันเจ็ดคืนเจ็ดวันไม่รอเจ็ดคืนแล้วก็มีการตั้งมโนบริทานปรรตนาว่าด้วยทานลบารมีของข้าพระพุทธเจ้านี้คอยเป็นปัจจัยในการใดที่ข้าพระพุทธเจ้าจะได้บรรลุอารหัตผลคอยเป็นบุคคลที่ให้ทานที่ได้บรรลุก่อนเพื่อนก่อนใครๆทั้งหมด นี่ฟังแล้วก็ดูคําพยากรณ์ขององค์สมเด็จพระบรมสุคตหรือเวลัยหกนาทีนะครับเกี่ยวว่าอีกทักจุดหนึ่งจะทันหรือไม่ทันไม่ทราบหมดเวลาแค่ไหนอยู่ตรงนั้นนี่เป็นนวัตจําเรื่องราวข้อยากธัญญาธนวิริดีนะเรื่องบอกอยู่แล้วต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็มากล่าวถึงบุคกรรมของพระห้าสิบห้ารูปนี่ขอย้อนสักนิดหนึ่ง หมายความว่าที่ท่านไม่ตั้งพระัญญาโกณัญญาเป็นอากสาวกก็เพราะว่าพระัญญาโกณัญญาไม่ได้มีความปรารถนาจะเป็นอากสาวกต้องการเป็นอาหารก่อนคนอื่นก็ได้แล้วนี่จะมาตั้งอะไรกันอีกละ่ะนี่ต่อมาท่านกล่าวว่าดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายเธอหาว่าตถาคตไม่ตั้งห้าพระห้าติพ้ารูปเป็นอากสาวกนั้น เธอต้องการอยากจะทราบไหมล่ะมันดาพิสุทธิ์ทั้งหลายบอกว่าอยากจะทราบพระเจ้าค่ะท่านยังกล่าวว่าชนห้าสิบห้าคนมีท่านพยศจ้ากุณบุตรเป็นประมุขทำกรรมไว้อย่างนี้สมเด็จเปรียญสีตัดว่าแม้ชนห้าสิบห้าคนนั้นราธนาเป็นพระราหันในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ทำกรรมที่เป็นบุญไว้แล้วมากมายหลายประการเมื่อการก่อนเมื่อองค์สมเด็จวชินวรยังไม่ทรงบัติขึ้นเขาเป็นสหายกันทำบุญร่วมกันเป็นพวกกันเที่ยวจัดแจงงานศพที่ไร้ที่พึ่งมาที่ยศพไม่มีญาติน่าครัวจะไม่จบซะแล้ววันหนึ่งพวกเขาก็ไปพบหญิงตายท้องกลมที่กำลังตกน้ำ ลอยน้ำมาจัดการเผาทีงได้นำไปปา่าช้าในชนังหลายเหล่านั้นไปพักไว้ในปา่าช้าเชอพักไว้ในป่าช้าห้าคนด้วยสั่งว่าหมายควางเขาห้าสิบห้าคนด้วยกันเอาศพไปแล้วเข้าไปป่าช้าและอีกห้าคนอยู่คอยทำการเผา แล้อีกห้าสิบคนกลับบ้านกล่าวว่าพวกท่านจงมาที่เหลือเข้าไปในบ้านไปนายยศกินได้เอาเหลาแทงศพนั้นพลิกกลับไปกลับมาแล้วก็เผาได้อาสุปสัญญาแล้วอาสุปสัญญาก็เห็นว่าร่างกายของคนนี้ข้างในมันสปกปรกเหลือเกินเขาแทงแก่ เขาแสดงอาการที่ความไม่สะอาดความสกปรกในร่างกายของหญิงกับบรรดาเพื่อนสี่คนว่าท่านผู้เจริญผู้ท่านจงดูศพนี้มีหนังลอกแล้วในที่นั้นที่นั้นดุดจ,จะรูปของโคดังไม่สะอาดเหม็นน่าเกลียดทั้งสี่คนนั้นก็ได้เอาสุปสัญญาในศพนั้นเขาห้าคนกลับไปบ้านบอกแกเสหายที่เหลือ ส่วนนายยศไปเรืยนแล้วก็บอกแกม,มารดาบิดาและพัญญาคนทั้งหมดนั้นได้จเจริาสุปสัญญาแล้วนี่เป็นบุปกรรมของคนห้าสิบห้าคนมียศใสกคุณบุตรเป็นประมุขเพราะฉะนั้นความสำคัญในเรือนอันเกลื่อนไปด้วยสตรีเห็นประดุจหนึ่งว่าป่าชาจึงเกิดแก่นายศแม้ดูปฏิสายสมบัตินั้นการบรรลุ คุณนวิเศษจึงเกิด่ยแก่พวกเขาทั้งหมดคนนั้งไหลเหล่านั้นได้รับผลที่เขาปรารถนาแล้วเพราะว่าเขาต้องการเป็นพระอรหันต์เท่านั้นเขาไม่ต้องการเป็นพระอากสาวกเราจรึงไม่ได้ตั้งเขาเป็นอาคสาวกการแต่งตั้งนี้แต่ถาคตแต่งตั้งตามความถนัดมตามความปรารถนาของแต่ละคนละคน เมื่อองค์สมเด็จพระทศพคลบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระ,ระ,พระบ,บัณฑิตแก้วก็ทรงตรัสถึงบุพกรรมของพระพัตวคีสามสิบท่านแต่เวลาบ่าท่านทั้งหลายเวลาที่จะพูดต่อไปก็หมดเส็จแล้วทั้งนี้พะอ,อะไรเพระเวลาหมดเรื่องพระพัตวคีทั้งสามสิบท่านขอบรรดาท่านนันหลายโปรดรับฟังในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านมาฟังแล้วจงนำมาไปใคร่ครวญศึกษาจะได้มีประโยชน์ในการปฏิวัติเพื่อมกักเพื่อผลสำหรับวันนี้ก็ขอยุติว่า